สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากิน อุ๊บมันฝรั่งเนาะใส่หมูสามชั้นนะครับ อุ๊บมันฝรั่งใส่หมูสามชั้น แล้วก็นี่ก็
หมกเห็ดหูหนู
หมกเห็ดหูหนูใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับ
นะ
ครั้งแรกนะครับแรงไม่เคยกินครับแต่น้องมน
อันนี้ก็ตั้งแต่มายังไม่เคยทำกิน
ใช่ครับ อันนี้แรงเพิ่งกินครั้งแรกครับ ยังไม่เคยกินครับน้องมนเขาทำให้กิน กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะก่อนกินแรงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ใช่
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มากินด้วยกันครับ
ก็ทำเหมือนไข่อุบหรือว่าไก่อุบเนาะ แต่ว่าเครื่องมันก็
ใช่ครับ
ไม่ได้ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้แค่นั้นเนาะ อันนี้
ใช่ครับ
แล้วใส่มะเขือเทศใส่หอมแดงเหมือนกันเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆเนาะ มันจะได้ข้นๆนะคะ
ใช่ครับ ต้องตักไว้ก่อนเพราะว่า <laughs> มันฝรั่งมันเย็นช้าเนาะ เพราะว่าแรงกินร้อนไม่เป็นครับ
อืม อร่อยนะคะ นานแล้วไม่ได้กินตั้งแต่มาครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ลองดู หมกเห็ดหูหนูใส่ยอดมะขามอ่อน
จะออกเปรี้ยวๆเนาะ อร่อยไหม
อืม อร่อยมากครับ
วันนี้
ยอดมะขามอ่อนก็จะออกเปรี้ยว
วันนี้กับข้าวไทยใหญ่ล้วนๆเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ
หอมเนาะ เอามาหมก ในใบตอง หมกใส่หอมแดงใส่มะเขือเทศใส่ยอดมะขามอ่อนแล้วก็กระเทียม พริกสด น้ำมันพืชนิดนึงนะคะ เกลือรสดี ผงชูรสแล้วก็ผงถั่วเน่านิดนึง คลุกทุกอย่างแล้วก็เอามาใส่ใบตองห่อแล้วก็ ตั้งไฟ
ไม่ได้หมกเตาถ่านเนาะ
อืม แป๊บเดียวก็สุกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ข้นมาก มันก็ถ้าเหมือนถ้าเป็นเมืองไทยก็มันก็คล้ายๆแบบว่าแกงมัสมั่นเนาะ แกงมัส แกงมัสมั่นไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ไม่ได้ใช้พริกแกง
คนมากอย่างนี้ครับนี่ครับ เครื่อง
มะเขือเทศนี่ สี่ลูกเลยนะคะลูกใหญ่ มีมัน มันฝรั่งไว้ เดี๋ยวมันจะเน่าเนาะเดี๋ยวมันจะเสียนะคะ เราก็เลยคิดออกเมนูนี้
ใช่ครับ
กินเยอะๆเลยหมกเห็ด ถ้าเป็นที่บ้านเราช่วงนี้ จะไปหาเก็บเก็บเห็ดมาแล้วก็มาหมก ใส่เห็ดละลายอย่างนะคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เห็ดแล้วก็หน่อเนาะ
อืม
แต่ว่าหน่อเริ่มยาวนิดนึงแล้วเนาะตอนนี้
กินได้อยู่
แล้วก็หมกครับเนาะ หมกที่เป็น ที่เป็นถ้าเป็นหมกคู่หมกหมกหมกเหรอ
หมก
อืมไม่กินเนาะ อืม เมื่อก่อนที่ไปพักขุด แล้วก็มาหั่นเป็นแท่นเป็นแท่นนั้นตาก แดดให้มันแห้งแล้วก็ไปขาย
แพงอยู่
ถ้าเราใช่ครับ
เอาไปทำได้หลายๆอย่างนะประเทศจีนเอาไปแปรรูปเป็น
ใช่ครับ
ของกินเล่นเนาะ
ใช่ครับ
นะ
มันเหมือนเบี้ยเมืองไทยเนาะ
ขนมไวรัลอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ที่มันจะมีรสเปรี้ยวๆแล้วก็เผ็ดๆแล้วก็เค็มเนาะ
ใช่ครับ ชอบไปหาครับ
อร่อย
โอ้ล้น
เอาไปทำแบบคล้ายๆลูกชิ้นเนาะ
แต่ ล้นคนล้นอะไรเนี่ย ไปหามังมังที่เยอะเยอะหน่อที่มันกำลังออกอะ แบบนั้นแต่ว่าถ้าต้นมันสูงแล้วมันไม่มันไม่ใหญ่เนาะ
หัวมันเล็ก
โอ้มันเล็ก
มันกำลังจะเปลี่ยนหัวใหม่ไง
ใช่ครับ แต่ถ้าไปขุดแบบที่มันกำลังออกเนี่ย มีป้าคนนึงชอบเรียกไป เพราะว่าเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ขายนะ ของป้าเขา ไปขุดมาแล้วก็มาทำที่เป็นหมวก หมวกฟองอะที่บ้านเราเรียกแต่เมืองไทยเขาเรียกอะไร
อืม
ไปขายในตลาดอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้หลายอย่างเนาะ หาได้หมดครับตามภูเขา ไม่มีแบบว่า พื้นที่ห้ามเนาะ ถ้าเราไม่กลัว กลัวผีนี่ไปได้หมดครับทั้งบ้านเนาะ แค่หาหมกหาเห็ดอะไรเงี้ย ได้หมดครับแต่ว่าถ้าตัดไม้ก็มีห้ามอยู่ครับ
ถ้าไม่เอาขายเนาะ อย่างเช่นหน่อไม้อะไรอย่างนี้ถ้าเอาไปขาย
ใช่ครับ
ก็มีคนว่าอยู่นะเขาไม่ให้
ใช่ครับ
ต้องไว้ใช้ไม้มันเนาะ ทำรั้วทำอะไร แต่ที่บ้านเรา ไม่มีรั้ว ปลูกข้าวโพดก็ปลูกไปอย่างนี้ ไม่ต้องทำรั้ว ปลูกทั้งภูเขา
ที่บ้านเราถ้าไม่ทำรั้วนี่ผนังทำรั้วต้องเผา เพราะว่ายังเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อืม แถวบ้านเราไม่เลี้ยง
อืม
มันเลี้ยงยากนะ มันเพราะว่าเจ้าของมันต้องดูแลเองเพราะว่ามันไม่มีรั้ว
ใช่
คนเลี้ยงมันต้องต้อง <laughs> มันเลี้ยงยากเนาะมันไม่มีที่
ไม่ทำงานนะเนาะ ใช่ครับ ปลูกข้าวโพดทั้งทั้งภูเขาเลยเนาะ
อืม ตรงนี้ก็ในนาก็ ปลูกข้าวเนาะ ต้องออกไปเอาไว้ที่มันไกลๆ แล้วก็จ้างคนไปเฝ้า ไปเลี้ยง ตามภูเขา ป่าไม้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไกลไกลที่มันที่ไม่มีคนปลูกข้าวปลูกข้าวโพด
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว กินมันฝรั่งมันอิ่มง่ายเนาะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินไว้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ